ตอนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยา
เดี๋ยวนี้ต้องขายทางเน็ตกันแล้ว รวยเละแน่เรา
เราคือยมทูตจะมาพาวิญญาณของเจ้าไปยมโลก
แต่ผมต้องอยู่ช่วยคนที่อาจตกเป็นเหยื่อจากผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมาย
เจ้าทำให้ชะตากรรมของมนุษย์เปลี่ยนไป ทางยมโลกยอมไม่ได้ พรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เราจะมารับดวงวิญญาณของเจ้า แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
เฮ้อทำยังไงดีล่ะทีนี้
ร้านนี้ล่ะค่ะป๋า
อันที่โฆษณาในอินเทอร์เน็ตว่ามียาที่ช่วยให้ปึงปังใช่ป่ะใช่ป่ะ
นี่เลยครับ ยาเสริมพลังชายซูเปอร์ปึงปัง อึดทนนานๆ แถมมีORYORรับรองถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห มี ORYORด้วย แบบนี้ได้ผลแน่นอนชัวร์
ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยา ดังนั้นจึงไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรคใดๆทั้งสิ้น ส่วนใหญ่มักโฆษณาอวดอ้างเกินจริงกันทั้งนั้น ไม่ควรหลงเชื่ออย่างเด็ดขาด
อ้าว แต่มันมีORYORด้วยเนาะ
ถ้ามีตัวเลข 13 หลักในกรอบเครื่องหมายORYORแล้วโฆษณาว่ารักษาโรคนั้นโรคนี้ได้ ให้เชื่อได้เลยว่าเป็นโฆษณาที่อวดอ้างเกินจริง เพราะอาหารไม่ใช่ยา รักษาโรคไม่ได้ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาจะใช้เลขทะเบียนตำรับยา ไม่ใช้เครื่องหมายORYORนอกจากนั้นยังต้องระวังผลิตภัณฑ์ที่ชอบโฆษณาเว่อร์ๆมักจะใช้เลขORYORปลอม และลักลอบใส่สารอันตรายลงไป
พวกฉันน่ะไม่ใช้อยู่แล้ว
เพราะว่าพวกเราคือหน่วยลับ ORYOR
หน่วยลับ ORYOR
อาหารเสริมที่มักอวดอ้างสรรพคุณว่าช่วยเพิ่มพลังทางเพศต่างๆได้นั้น มักลักลอบใส่สารซิลเดนาฟิลลงไป ทำให้หลอดเลือดทั้งร่างกายขยายตัว ส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดจากอวัยวะเพศที่ไม่ยอมคลายตัว ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและทำงานผิดปกติ จนอาจเสียชีวิตฉับพลันได้ เราสืบทราบมาว่าที่นี่ขายอาหารเสริมที่หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต และเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ถ้าจะแก้ตัวอะไรก็เชิญที่ในคุกนะจ๊ะ
ต่อไปจะไม่ขายแล้วครับ
ถ้ายังมีหน่วยงานที่คอยดูแลผู้ใช้ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ปลอดภัยแบบนี้ ผมก็หายห่วง ไปกันเถอะ ถ้าคุณชอบสาระความรู้ใหม่ๆ ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พร้อมเรื่องสนุกๆ กด Subscribe ครับ แล้วถ้าอยากดูด็อกเตอร์ผี 4.0 ตอนอื่นๆ กดทางนี้เลยครับ